มาดูวิธีการทำเหรียญโปรยทานด้วยลอตเตอรี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันทำง่ายๆนะคะ เครื่องมือในบ้านเรามีทำง่ายนิดเดียวไม่ต้องไปซื้ออะไรเลยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องมีมีดังนี้เลยคุณดูสิสวยไหมทำเหรียญโปรยทานนะคะ ดูตามนี้เลยจ้า มาเลยจ้ะสิ่งที่ต้องมีนะคะก็คือลอตเตอรี่สลากกินแบ่งนี่แหละ ที่เราตรวจแล้วไม่ถูกนี่นะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะพอเสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดเอาแค่นี้พอเราไม่ต้องเอายาวมากเนาะ เราใช้กรรไกรตัดเลยนะคะ อ่ะ อีกอย่างหนึ่งที่ต้องมีนะคะ นั่นก็คือสกอตเทปไม่ต้องไปใช้กาวอะไรมากมายนะคะทำแบบสบายๆ แล้วก็นี่ตัวแม็กของเรานะคะ มาดูกันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องเลือกเอาด้านเนาะเราจะเอาด้านนี้ขึ้นมานะคะ เราจะโชว์ตัวเลขนะคะ นี่เราทำแบบนี้เลยเห็นไหม นี่ทำแบบนี้เราเอาพอดีนะคะ อืม เห็นไหมเราจะโชว์ตัวเลขนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาสกอตเทปเรานี่แหละ เออนี่ติดไปตรงนี้เลยนะคะ ติด หรือให้มันบางเราไม่ต้องไปใช้กงใช้กาวนะคะ ปึ๊บทำอย่างนี้มา สิ่งอีกอย่างหนึ่งที่ต้องใช้นะคะ นั่นก็คือฟองน้ำนะคะ ฟองน้ำคุณไปหามาอันยี่สิบบาทก็มีเนาะแผ่นยี่สิบเออนี่ แล้วเราก็มาตัดเป็นก้อนเล็กๆอย่างนี้ ตัดไว้เลยค่ะดิฉันตัดไว้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วปุ๊บเราได้มาเราก็ยัดเข้าไปตรงนี้เลย ยัดเข้าไปนะคะ เห็นไหมเราต้องเอาตามรูปนะแต่เหมือนลูกอมเราก็โชว์เราจะโชว์ตรงนี้เห็นไหมคะกดให้สวยๆนะคะ กดให้สวยๆเราจะโชว์ตรงนี้เนาะ กดไปเลยกดกด พอเสร็จแล้วเราก็ใช้ตัวนี่แหละไม่ต้องไปกาวเกลืออึ๊บนี่สองข้างสองอันนะคะ คุณก็จะได้แบบนี้แล้วเห็นไหม พอเสร็จแล้วคุณก็ตั้งขึ้นมาเลยนะคะ พอคุณตั้งมาแล้วนะคะคุณก็ใส่เหรียญเลยจ้าเหรียญบาทนี่เหรียญบาทนะคะ อ้าวติดลงไปเลยยัดลงไปเลยเนี่ยนะคะ เห็นไหม หนึ่งบาทจ้า นะพอเสร็จแล้วคุณก็ดูทางนี้อันนี้ต้องทำทางเดียวกันนะคะเห็นไหมคะ ปึ๊บคุณกดเลยจ้ะกดให้สวยๆนะเห็นไหม พอกดได้ที่ปุ๊บนี่กดให้สวยๆต้องเป็นทางเดียวกันนะแม็กตรงนี้เห็นไหมคะ อ่าเสร็จปุ๊บคุณก็กดเลย สองอันเหมือนกันนะครับนี่ เป็นไงเสร็จเรียบร้อยนะคะพอได้หน้าตาแบบนี้แล้วนะคะคุณก็ถ้าไม่มีกรรไกรกรรไกรฟันเหมือนดิฉันคุณก็ใช้กรรไกรแซกได้นะแต่ดิฉันมีกรรไกรฟันนะคะกรรไกรฟันดิฉันก็จะตัดประมาณนี้ ปึ๊บเดี๋ยวนะให้มันไม่ไม่ให้โดนตัวเลขนะอืม อึ๊บนี่ พอได้มาแล้วนะจ๊ะเราก็ทำแบบนี้เลยนี่กดลงไปนะคะกดลงไปอย่างนี้เลยนะคะ กดเราก็ต้องทำเลขตัวนี้ให้สวยๆนะกดข้างนี้ด้วยนะคะ กดข้างนี้มันจะได้เหมือนลูกอมเห็นไหม นี่ แล้วก็ตกแต่งนะคะแค่นี้เองคุณก็จะได้ เหรียญโปรยทานโดยที่ไม่ต้องลงทุนมากเลยนะคะนี่เลยเด็กๆเขาแกะไปเขาก็ไปแย่งกันก็แกะทิ้งเนาะนี่เห็นไหมคะ เออใครชอบนะคะใครชอบคลิปนี้หรือว่าถูกใจก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะคะทำง่ายๆค่ะเอาเครื่องมือในบ้านเรานี่แหละขอบคุณนะคะ